ไม่ว่าจะไปยุโรปหรือไปอเมริกาหรือไปออสเตรเลียหรือไปนิวซีแลนด์หนึ่งคุณต้องบอกว่าทำไมคุณถึงไปมีตั๋วเครื่องบินไปมีตั๋วเครื่องบินกลับแล้วหรือยังไปสิบห้าวันเขามีสิทธิ์จะให้คุณแค่ยี่สิบวันที่จะให้อยู่ไม่ใช่ว่าปล่อยฟรีแล้วก็อยู่หกเดือนยิ่งกว่านั้นอีกเขาขอดูว่าคุณมีเงินฝากในธนาคารขอดู statement ขอดูใบรับรองว่าคุณมีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งไม่ใช่คนหลักลอยเคยไปมาแล้วหรือยัง
ครับ
และพฤติกรรมในอดีตคุณเป็นอย่างไรพอเขามั่นใจพับเขาก็ออกวีซ่าให้ส่วนมากเขาจะขอสัมภาษณ์เพื่อเห็นหน้าเห็นตาดู
ครับ
ท่าทีดูบุคลิก
ขอเก็บหลักฐานทางเอ่อรอยนิ้วมือทางชีวภาพไป
อ่าแล้วก็เอา หลักฐานที่ม่านตาด้วยใช่ไหมครับเขาทำมาทำไมครับ
เกิดสมมติอาจารย์ไปทำอะไรที่ผิดกฎหมายในต่างประเทศเขาก็สามารถจะตามหาเจอและรู้ว่าประวัติรอยนิ้วมือเนี่ยมันเป็นของใคร
อืม
เพราะถ้าเขาไม่เก็บรอยนิ้วมืออาจารย์ไว้เลยอาจารย์เข้าแล้วอาจารย์ออกกลับมาเนี่ยอาจารย์ไปทำอะไรผิดไปข่มขืนใครเข้ามาเนี่ย เขาก็ไม่สามารถตามตัวเจอเพราะเขาไม่มีตัวอย่างรอยนิ้วมือของอาจารย์